สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกร ราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ค่ะถึง 15 กรกฎาคมเนาะนะคะ ของชาวลัคนามังกร ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ในการทำนายครั้งนี้นะคะทำนายให้กับชาวมังกรจำนวนมากๆนะคะ ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมไปเช็คกันได้เลย ส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไปเช็คกันได้เลยว่าคุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะแบบไม่แน่ใจในเรื่องของวันเกิดนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าราศีนี้เป็นราศีของราศีเกิดคุณก็ได้เลยนะคะ เอาที่คุณรู้สึกสบายใจ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวม เพราะฉะนั้นเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาไปใช้จะดีที่สุด ใช้วิจารณญาณในการเลือกวิธีการแก้ไขปัญหาไปใช้ให้เหมาะกับคุณนะคะ อันไหนที่คิดว่าไม่ตรงไม่ต้องรับไปค่ะ อันไหนที่คิดว่าตรงแล้วมันดีกับคุณ ให้คุณเอาไปใช้ ถ้าเกิดว่าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะดูดวงกับส้มหรือว่าอยากจะเรียนออนไลน์นะคะ ในการอ่านไพ่ยิปซีกับส้มนะคะ สามารถที่จะสมัครเรียนหรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งทาง LINE ทาง Facebook นะคะ หรือจะเป็น IG หรือ Twitter ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลย เริ่มจากคนมีคู่ก่อนค่ะนะคะ คนมีคู่นะคะ ทั้งแบบมีคู่กรณีทั้งผูกมัดไม่ผูกมัดนะคะ ถือว่ามีคู่ ถือว่าแบบมีแฟนกันอย่างเดียวยังไม่แต่งงานอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีคู่นะคะ คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้นะคะ โอเคได้เลยมาดูกันตรงนี้นะคะ ใบแรกเลยนะ10 เหรียญนะคะ อันนี้ส้มเปลี่ยนไพ่เซตใหม่นะคะ สีสันแบบแจ่มแจ่มมากนะคะ ก็เป็นไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งด้วยนะคะ 10 เหรียญนะคะ ใบที่ขึ้นมาใบแรกเลยก็คือในเรื่องของการที่อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของญาติญาติพี่น้องนะคะ มันมีความต่างกันอะนะคะ มันมีความต่างกันในเรื่องของอาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนาฐานะนะคะ หรือว่าในเรื่องของความเข้ากันไม่ได้หรือมีปากเสียงกันนะคะ หรือว่าญาติเขาไม่ชอบเราญาติเราไม่ชอบเขาประมาณนี้ค่ะนะคะ แต่ถึงจะมีปัญหาอย่างไรก็ตามคุณยังมีความหวังนะคะ อันนี้อาจจะเป็นชาวกุมด้วยนะคะ The Star นะคะไพ่สวยมากเลยนะคะ คุณยังมีความหวังดีๆในเรื่องราวของความรักนะคะ และบางทีมันอาจจะมีคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ชาวกุมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็ได้นะคะ ที่ชาวมังกรคิดว่าจะมีความหวังที่จะใช้ชีวิตร่วมด้วย มีความรู้สึกว่าในช่วงเนี้ยจริงๆในช่วงนี้นะชาวกุมชาวมังกรน่ะมีความรู้สึกว่าคุณเองเลือกได้ด้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวเองสวย คุณรู้สึกว่าคุณเลือกได้ คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมเกมทุกอย่างได้นี่ค่ะ The Magician นะคะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเลือกได้ ถึงแม้ว่าโอเคจะมีปัญหาอะไรเข้ามา แต่คุณคิดว่า จากการที่คุณกับแฟนคุณนะคะ ไม่ว่าจะคบกันแบบไหนก็ตาม ปัญหาที่เข้ามามันไม่สามารถที่จะทำให้คุณจับมือกัน เบาลงได้ คุณยิ่งจับมือกันแน่นขึ้นนะคะไม่สามารถทำให้คุณปล่อยมือกันได้เลยนะคะ คุณพยายามค่ะ ที่จะอารมณ์อร่วยนะคะ พยายามที่จะเข้าใจกันและกันมาก คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะแบบ ควบคุมสถานการณ์เหล่านี้ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับชาวกุมเนี่ยดีมากจริงๆเลยนะคะ อันนี้คือในช่วงครึ่งปักแรกนะคะ ประมาณถึงวันที่ 8 ประมาณนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ดีมากนะคะ แต่มันก็ยังมีเรื่องราวที่เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกเรื่องราวเดิมๆ ยังกดดันอยู่นะคะ ยังกดดันอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น part ที่มันไม่โอเคเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวของอย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะเป็นชาวกุมก็ได้นะคะ ที่มีความสัมพันธ์มากกว่า1นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่ามีการปกปิดหรือปิดบังไว้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราแบบ มันรู้สึกกดดัน มันรู้สึกกดดันอยู่ลึกๆในความสัมพันธ์ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนรอบตัวแหละ แต่มันเป็นปัญหานะคะของเราเองในบางคู่นะคะ ที่กดดันกันแล้วทำให้ชาวมังกรรู้สึกว่ากังวลใจนะคะสองไม้เท้า กังวลใจค่ะ รู้สึกไม่มั่นคงนะคะ ในช่วงประมาณ ครึ่งปักหลังเนี่ย ประมาณวันที่ 8 ถึงวันที่ 15 เราจะรู้สึกว่า เราค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วว่าเราจะจับมือกันไปได้หรือไม่ แต่เอาจริงๆ คนที่ยังอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเนี่ยจุกจิกเล็กๆน้อยๆ มีความสัมพันธ์ที่มันโผล่ขึ้นมาบ้าง แต่ว่ามันเหมือนแอบๆเก็บๆไว้นะคะ ไม่ได้แบบว่ามีโจ่งแจ้งนะคะ มันยังทำให้อยู่กันได้อยู่อ่ะWheel of Fortune นะคะ คุณยังอยู่กันได้เลยนะคะ ยังสามารถที่จะอยู่กันได้ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ ถึงแม้ว่าจะมีความกังวลในความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ แต่ทุกอย่างส้มว่าในปักนี้ยังจบได้สวยอยู่ นะคะ แต่สำหรับบางคู่ที่มีปัญหา มันเป็นปัญหาที่เกิดจากอย่างที่บอกค่ะ บางคู่อาจจะมีปัญหาจากแค่ญาติๆแต่บางคู่อาจจะมีปัญหาในการที่เหมือนกับว่า มีใครคนหนึ่งในที่นี้เป็นคนที่มีคนชอบเยอะ แล้วด้วยมีคนชอบเยอะ แล้วมีคนมาแบบเสนอความสัมพันธ์ให้นะคะ ก็กลายเป็นว่าตอบรับความสัมพันธ์นั้นเนาะนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยนะคะ เป็นความอ่อนไหวในความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งทำให้อีกคนมีความกังวลด้วยนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่กลับเข้ามาอันนี้อาจจะเป็นชาวกุมหรืออาจจะเป็นชาวมังกรก็ได้ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ที่ทำให้มีความอ่อนไหวในชีวิตคู่เนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่ย้อนกลับเข้ามาก็ได้นะคะ เป็น Wheel of Fortune ก็ได้นะคะ Move on เป็นวงกลมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่กริบ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในที่ทำงานก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ อันนี้ส้มใช้ไพ่ใหม่เหมือนกันเลย นะคะStar Shield Tarot Card นะคะ สวยมาก อ่ะ มาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวมังกรนะคะ ได้ไพ่ใบแรกก็คือ Queen of Swords นะคะ ไพ่ชาวธาตุลมค่ะ ไพ่ชาวธาตุลมก็คือชาวกุมมิถุนตุลนะคะ คนนี้เป็นคนที่ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะ เขาจะมีความรู้สึกที่แบบ จริงจังนะ เป็นคนที่ตัดเป็นตัด รักก็คือรัก แล้วก็มีเหตุผล บางครั้งเหตุผลอาจจะเข้าข้างตัวเอง แต่คนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำให้กับชาวมังกรได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาอาจจะมีคุณแม่ที่ดุนะคะ หรือว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงที่ควบคุมเขาอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามีการเลิกลากันไปแล้ว แล้วยังคิดถึงกันอยู่นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยสม่ำเสมอ เขายังส่องคุณอยู่เลยค่ะนะคะ บางทีเขาอาจจะส่องคุณอยู่นิ่งๆค่ะ ไม่ได้คิดที่จะกลับมาหรือว่าพูดคุยอะไร เพราะว่า อีโก้เขาก็สูงเหมือนกันนะ เป็นคนที่มีอัตรา สูงค่อนข้างมากเลยนะคะ The Hierophant นะคะ อันนี้ชาวพฤษภเลยค่ะ ชาวลัคนาพฤษภ ราศีพฤษภนะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะค่อนข้างระมัดระวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งก็ได้สำหรับคนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเขามองนะว่าความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในมือเขาแหละ เขารู้สึกว่าเขาควบคุมได้ ซึ่งตัวเขาเองอาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เขาน่าจะยังลังเลนะคะ เป็นความรู้สึกที่ เขาครุ่นคิด ในความมั่นคงของความรักอะค่ะ ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ยืนยาวหรือไม่ คนคนนี้เขาอาจจะค่อนข้างที่จะกังวล แต่สิ่งที่ส้มมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้อง เพราะว่าเขาค่อนข้างห่วงภาพลักษณ์ เป็นคนที่ค่อนข้างห่วงภาพลักษณ์ แล้วก็เป็นห่วงว่าใครจะคิดไม่ดีกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขาต้องการเป็นคนที่ผู้คนยอมรับ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะคิดที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ถ้าคุณเป็นคนในความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนะคะ ที่เป็นคนที่ถูกต้องในความสัมพันธ์เขาเลือกคุณแน่ในปากนี้ Three of Cups นะคะ ชาวสามถ้วย สามถ้วยคือชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาอาจจะนำคุณเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่แลมืดมนนะคะ ไพ่ก็สวยๆนะคะ แสดงถึงความมืดมนนะคะ คือมันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ third party นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง เขาอาจจะยอมก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำอาจจะยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เพราะไม่รู้แหละ นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องมาดูอีกทีนึงนะว่าเพราะอะไรถึงยอมอยู่นะคะ โอเคมาดูรวมนะคะ เขาน่าจะยอมอยู่อ่ะน่าจะยังคุยกันได้อย่างที่บอกเลยค่ะ ความสัมพันธ์มันยังไม่ไปไหนนะ ค่อนข้างที่จะ move on เป็นวงกลมแล้วก็ยังอยู่กันได้อยู่นะคะ เอามาดูกันค่ะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นไพ่คนของคุณนะคะ หรือต้องการขยายความคนของคุณมาดูตรงนี้ค่ะ คนคนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกร ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิง เขาจะค่อนข้างที่จะน่าจะมีการสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะบอกกับชาวมังกรว่าคุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ เพราะเราอยู่ในโซนของคนที่ถูกต้องของคุณนะคะ แล้วก็ เราอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่าคุณอาจจะมีคนเก่าๆ ยังคิดถึงคนเก่าๆ หรืออาจจะ move on เป็นวงกลมกับคนเก่าๆ เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะ แต่เหมือนแอบขู่ๆไว้นิดๆว่าอย่าทำให้มันน่าเกลียดจนเกินไป ให้ รักษาหน้าตาของเราบ้างมันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะว่าเฮ้ยรักษาน้ำจิตน้ำใจกันบ้างอย่าทำให้มันให้คนอื่นเห็นจนน่าเกลียดจนเกินไปให้รักษาหัวจิตหัวใจเราบ้างประมาณนี้ค่ะถ้าเห็นว่ามันน่าเกลียดไปบางทีเราตัดได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะอย่าทำให้มันแบบแลดูไม่ดีจนเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ เขาจะพยายามรักษาคุณไว้ นะคะถ้าคุณเป็นตัวจริงของเขานะเขาจะพยายามรักษาคุณไว้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอย่างที่บอกว่าอาจจะมีแม่หรือว่าอาจจะมีผู้หญิงอีกคนนึงพยายามควบคุมเขาอย่างลับๆนะคะแต่ส้มมีความรู้สึกว่าเขายังรักษาคุณไว้อยู่นะคะงานนี้อย่างที่บอกค่ะเขาอาจจะรักษาความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะแต่สุดท้ายคนที่เขาจะเลือก ให้ออกหน้าออกตาก็จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือคนที่เขาคิดว่าเป็นคนที่แบบเขาน่าจะเอาออกหน้าออกตาหรือเป็นคนที่ถูกต้องในความสัมพันธ์เขาน่าจะยึดคนนั้นเป็นหลักนะคะเอามาดูคนโสดค่ะ คนโสดชาวมังกรนะคะ คนโสดชาวมังกรเนี่ย มีความรู้สึกว่าในช่วงเนี้ยคุณเลือกได้นะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาจริงๆนะคะคุณเลือกได้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณสวยมากนะคะชาวมังกรดีแล้วค่ะนะคะดีแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆคนชาวมังกรอาจจะเพิ่งเลิกกันมาหรือมีปัญหาแล้วก็อาจจะหยุดความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะในช่วงนี้หลายๆคนคิดว่าอยู่คนเดียวก็ได้ เหงาแหละมีแอบคิดถึงคนเก่าๆแหละนะคะมีความรู้สึกยึดติดนะคะกับคนเก่าๆนะคะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาเรายังเลือกไม่ได้เลยนะคะก็เข้ามาก็คุยแหละแต่ว่าผลสุดท้ายในช่วงปลายปักษ์คุณจะรู้สึกว่าฉันเลือกไม่ได้ ฉันเลือกไม่ได้และบางคนอาจจะมีการวนกลับไปหาคนเก่าเลยก็ได้นะคะอาจจะมีการวนไปหากลับไปหาคนเก่าเลยนะคะหรือบางทีอาจจะมีคนเก่ากลับมาหาหรือมันอาจจะเป็นแค่ความคิดว่าไม่กล้าที่จะ เผชิญกับความรักครั้งใหม่ๆหรือยังไม่เข้มแข็งพอที่จะอยู่แม้กระทั่งกับตัวเองก็เลยคิดวนเวียนอยู่แต่กับคนเก่าๆคิดถึงความสัมพันธ์ดีๆของคนเก่าๆยอมที่จะอยู่คนเดียวคุยกับคนใหม่ๆแต่ยังไม่ให้ใจใครยังไม่ให้คำสัญญาอะไรกับใครทั้งนั้นว่าจะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์เพราะว่าตัวเราเองมีความรู้สึกว่ามันยังมีความหวังนะคะมันยังมีความหวังมันยังคิดถึงแง่มุมดีๆของคนเก่าๆอยู่นั่นเองนะคะคนที่มีอิทธิพลคนที่ส่องคุณนะคะคือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลไม่รู้เป็นคนเก่าคุณหรือเปล่านะเนี่ย The Hierophant นะคะชาวพฤษภนะคะมองคุณแน่นอนส่องคุณแน่นอนชาวธาตุลมด้วยนะคะส่วนชาวธาตุน้ำเนี่ยนะคะ มีนกรกฎพิจิกชาวธาตุน้ำเนี่ยส้มมีความรู้สึกว่าถ้าเขามาชอบหรือมาจีบคุณอันนี้ต้องระวังการที่เขาจะเอาคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้านะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว third party ขึ้นเห็นเลยอันนี้ต้องระมัดระวังค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือใหม่ที่เข้ามาในช่วงนี้ที่เป็นชาวธาตุน้ำดูให้ดีนะคะ ขอดูวิธีการวางตัวนะคะ ส้มยังใช้ไพ่เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือไพ่ Shadow Scrap Tarot นะคะ การวางตัวที่ดีค่ะ ขอ1ใบสำหรับชาวมังกร ทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ Eight of Swords โอเค 8 ดาบนะคะ 8 ดาบค่ะ 8 ดาบ บางอย่างเข้าใจค่ะ บางอย่างคุณต้องอยู่นิ่งๆ ไม่งั้นมันยิ่งพันตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเก่าๆ คนเก่าๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกโน่นนั่นนี่ คนอื่นๆรอบข้างคุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย รีบเอาตัวออกมาดิ รีบเอาตัวออกมาเลย มันไม่ดีนะคะ แต่บางทีเนาะ ในบางครั้งมันต้องใช้เวลา ยิ่งเราพยายามฝืน บางทีมันเหมือนยิ่งมัดตัวเองนะคะ ให้ต้องยิ่งไม่คิดถึง ยิ่งฝืน ยิ่งเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาค่ะ ส้มเข้าใจ งานนี้มันเวลาเท่านั้นอะ <laughs> เวลาเป็นคำตอบของหลายๆสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ บางทีเราต้องอยู่นิ่งๆ เพื่อให้เชือกมันคลายปมเอง เพื่อให้มันไม่รัดเรามากไปกว่าเดิม เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มันแย่ ที่เราเคยคิดถึงอะไรเงี้ย ให้มันคลายปมไปเอง ให้มันชินชาไปเอง เราถึงจะ เราไม่ได้เลิกคิดถึง เราชินชาไปเอง ให้มันชินชาไปเอง แล้วก็จะได้เริ่มตัวเองในการที่จะรักตัวเอง หรือว่าเริ่มกับคนใหม่ๆได้ สำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ส้มว่านะ ถ้าคุณยังอยู่ในที่เดิมๆ มันอาจจะมัดคุณแน่นขึ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คือถ้าเกิดว่า คุณคิดที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะ ส้มก็แนะนำว่าให้คุณอยู่นิ่งๆนะคะ อย่ากระตกกระตาก คือแบบ อย่าใช้อารมณ์ด้วย ไม่งั้นมันจะยิ่งอึดอัดในความสัมพันธ์กันมากกว่าเดิม แต่ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ มันอาจจะทำให้ เขาเกรงใจคุณได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดนิ่งก็แล้ว ร้อนก็แล้ว นิ่งก็แล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ตัวคุณต้องเอาตัวคุณออกมาเท่านั้นเองนะคะ ตัวคุณต้องเป็นคนแก้ปม นะคะ แก้เชือกที่มัดคุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สุดแล้วแต่ว่าใครจะถึงขีดจำกัดในช่วงเวลาไหนนะคะ โอเคมา ขอดูนะคะสำหรับ วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหานะคะของ ในเรื่องความรักนะคะของชาวมังกรนะคะ ขอ3ใบนะคะ อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาในเชิงบวกมากๆ แต่ส้มจะพยายามนะคะ เกลี่ยมันให้มันเป็นในสภาพของความเป็นจริง Take charge นะคะ บางอย่างอย่างที่บอกเลยค่ะ ควบคุมตัวเองนะคะ ควบคุมอารมณ์อ่ะ คนมีคู่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้นิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนไปบางทีมันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยคุณต้องควบคุมตัวเองแล้วแหละ ที่จะไม่ให้รีบร้อนกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ๆ เพราะอย่างที่ส้มบอก โดยเฉพาะกับชาวธาตุน้ำ นะคะ เขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ดูดีๆนะคะ เราต้องรักตัวเองแล้วมีเงื่อนไขกับตัวเองที่มันแบบ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็กับชาวพฤษภบางทีเขาอาจจะยังลังเลค่ะ เขาชอบคุณนะ แต่เขาอาจจะยังลังเลกับความสัมพันธ์เก่าๆของเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องบอกเขาว่าเฮ้ยไปจัดการก่อนไหม เรายังไม่ได้ รีบที่จะพยายามให้คุณคอมมิต นะคะ หรือว่าขยับความสัมพันธ์ขนาดนั้น เราขอให้คุณไปจัดการตัวเองก่อนแบบนี้ก็ได้ มันต้องควบคุมกันบ้างในบางอย่างนะคะ อันนี้ responsibility นะคะ คุณเลือกอะไรก็ได้ แต่คุณต้องฟังให้จบนะ แต่คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเลือก นะคะ คือไม่ใช่ว่าเลือกอะไรก็ได้ เราก็เลือก แล้วก็พอเวลาผลมันออกมา แล้วก็บอกว่า ก็บอกว่าเลือกอะไรก็ได้ไง <laughs> ไม่ใช่นะคะ ให้คุณตั้งสมมติฐานว่าคุณควรเลือกไปทางไหนอย่างเนี้ย 15 วันต่อไปเนี่ย ส้มบอกอนาคตให้คุณฟัง นะคะ เพราะฉะนั้นคุณรู้อนาคตแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้ว คุณจะเลือกทำหรือไม่ทำ นะคะ มันมีอนาคตบอกอยู่ แล้วส้มก็บอกวิธีการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกทำหรือไม่ทำมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ถ้าคุณส้มบอกแล้วว่าถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกที่จะทำมันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันมีอนาคตบอกคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเดินไปในเส้นทาง A หรือ B นะคะ คุณต้องเลือกเอง แล้วคุณต้องรับผิดชอบผลที่มันจะเกิดขึ้นให้ได้นะคะ อย่าโทษใครเท่านั้นเองเลยนะคะ เป็นการรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ ในเมื่อถ้าไปแล้วก็แค่อย่าโทษใครอะค่ะ แล้วถ้ามันก้าวพลาดก้าวพลั้งก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สำคัญก็คือแค่อย่าโทษใครนะคะ ก็โทษตัวเองก็ได้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับปรับปรุงนะคะ แล้วก็อย่าโทษตัวเองนานด้วยนะคะ เราไม่ควรรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนาน คือต้องยอมรับปรับปรุงแล้วก็ก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ Light of Hope นะคะ มีความหวังดีๆในเรื่องความรักเสมอนะคะ ใน คนที่อยู่ด้วยกันแล้วยังรู้สึกว่ามันยังมีความหวังอยู่นะ มันยังมีส่วนที่ถ้าเรานิ่งขึ้นเขาคงจะดีกับเราหรือให้เกียรติเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราคิดว่ามันยังพอจะมีความหวังตรงนี้อยู่นะคะ ก็ลองทำดูก็ได้ ถ้าเกิดไม่เคยทำเลยลองทำดูนะคะ ส้มว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดีกับเรามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางทีคนรักจะดีหรือไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับการกระทำบางอย่างของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดขอให้มีความศรัทธานะ ว่าเราจะเจอคู่ที่เหมาะสมกับเราและเป็นคนดีจริงๆนะคะ อย่าแบบมีแฟนก็ได้แต่เราไม่เชื่อหรอกว่าคนดีๆ นะคะ ที่รักเราจริงๆมันจะมีอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะไม่เจอนะคะ ขอให้คุณศรัทธานะคะ จริงๆน่าจะเคยฟังเรื่องแรงดึงดูดกันเนาะ คือเหมือนกับว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากได้คนแบบไหนเราสามารถที่จะมองเขาให้ชัดนะคะ จากความคิดเราได้เลยว่าเราอยากได้คนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วมันจะมีพลังอะค่ะนะคะ จากจิตใจเราที่มันจะดึงให้คนแบบนี้เป๊ะๆเลยเข้ามาจริงๆนะคะ ถ้าคุณมีพลังศรัทธาที่เข้มแข็งพอนะคะ ขอให้ ชาวมังกรทุกคนมีความสุขกับความรักมากๆนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ สวัสดีค่ะ